สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยในเมืองโพฮังจังหวัดคยองซังเหนือกำลังเร่งสูบระบายน้ำที่ท่วมสูงในหลายพื้นที่รวมไปถึงพื้นที่ต่ำอย่างลานจอดรถชั้นใต้ดินของอาคารต่างๆและเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมหลังจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อทำให้กระแสน้ำแรงได้ไหลหลากเข้าท่วมใจกลางเมืองโพฮังซึ่งเป็นจุดที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากพายุลูกนี้ได้ขึ้นฝั่งบริเวณใกล้เมืองเกียวเชทางภาคใต้ของประเทศด้วยความเร็วลมกระโชก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีขณะนี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแล้ว สาม ศพและยังมีผู้สูญหายอีก แปด รายขณะที่บ้านเรือนกว่า สองหมื่น หลังเผชิญปัญหาไฟฟ้าดับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของเกาหลีใต้รายงานว่าพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อได้พัดผ่านคาบสมุทรเกาหลีเมื่อช่วงสายๆของวันที่ หก กันยายนตามเวลาท้องถิ่นหลังใช้เวลาราว สอง ชั่วโมงครึ่งในการเคลื่อนตัวผ่านทางตอนใต้ของคาบสมุทรเกาหลีนั้นล่าสุดพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือด้วยความเร็วลม ห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกชายฝั่งเมืองอูซานทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาหลีใต้และก่อนหน้านี้ทางการเกาหลีใต้ได้สั่งอพยพประชาชนหลายพันคนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินถล่มและน้ำท่วมในจังหวัดคยองซังใต้จังหวัดชอลลาใต้และเมืองปูซานทางตอนใต้ของประเทศอีกด้วย